สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเกาหลีเรื่องนี้มีชื่อว่า Diva เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ชินมินอา รับบทยียอง และอียูยอง รับบทซูจิน สำหรับในเรื่องนะครับ ยียองและซูจิน สองเพื่อนรักเป็นนักกีฬากระโดดน้ำ ซึ่งวันนี้ทั้งสองได้ลงแข่งกระโดดน้ำ ยียองมีฝีมือที่ดีมากๆ จนเธอสามารถคว้ารางวัลที่1ของการแข่งขันได้ ส่วนซูจินนั้น เธอกลับไม่ได้รางวัลอะไร ยียองที่ถ่ายรูปรับเหรียญรางวัลเสร็จ จึงเดินมาหาซูจิน ซึ่งซูจินบอกว่าเธอจะลาออกจากวงการแล้ว ทำให้ยียองตกใจมาก เธอจึงไปคุยกับโค้ช ซึ่งโค้ชบอกว่า ถ้าไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ของเธอสองคน เขาและซูจินออกไปแล้ว ยียองจึงบอกว่า เธอจะลงแข่งกระโดดน้ำคู่ ซึ่งเธอจะคู่กับซูจิน โค้ชไม่เห็นด้วย แต่ก็จำใจให้ทั้งสองลงแข่งคู่กัน หลังจากวันนั้น ยูยองนำชุดว่ายน้ำคู่มาให้ซูจิน ทั้งคู่จึงเริ่มฝึกกระโดดน้ำ ซึ่งฝีมือของซูจินพัฒนาไปอย่างน่าตกใจ จนลูกน้องหลายคนต่างตกตะลึงในฝีมือของซูจิน หลังจากนั้นในคืนวันนั้นเอง ซูจินกลับห้องสายมาก ซึ่งยียองนั่งรอเธอทั้งคืน จนกลางดึก ซูจินเข้ามาในห้อง พร้อมกับแมงกะพรุน2ตัว ซูจินบอกว่า เธอเป็นแมงกะพรุนไก่นะ เพราะสวยดี ทำให้ยียองยิ้มอย่างมีความสุข วันต่อมา ทั้งคู่ซ้อมกระโดดน้ำคู่อีกครั้ง เพราะอีก1สัปดาห์ สหพันธ์จะมีการจัดคัดเลือกนักกระโดดน้ำ เพื่อนำไปลงแข่งโอลิมปิก ทำให้ทั้งคู่ตั้งใจซ้อมอย่างหนัก ในคืนวันนั้นเอง ยียองและซูจินนั่งพูดคุยกัน เมื่อคุยกันเสร็จ ทั้งคู่ขับรถกลับที่พัก แต่ระหว่างทาง ยียองบอกว่า เธอแอบได้ยินที่ซูจินพูดกับโชอาว่า เธอได้กินยาต้องห้าม ทำให้เธอฝีมือกระโดดน้ำพัฒนาไปได้ไวมาก เพราะยาดังกล่าวทำให้เธอหายตื่นตระหนกตอนกระโดดน้ำ หลังจากนั้น รถที่ขับอยู่เกิดพลิกคว่ำ ทำให้รถตกหน้าผาลงไปในทะเล เมื่อยียองฟื้นขึ้นมา เธอต้องพักรักษาตัว จนเมื่ออาการดีขึ้น ตำรวจมาสอบสวนเธอ ถึงคืนที่เกิดอุบัติเหตุ เพราะตอนนี้ตำรวจยังหาตัวซูจินไม่พบ ตำรวจยิงคำถามไปตรงๆว่า ซูจินดื่มเหล้าไหม ยียองตอบว่า ซูจินเป็นคนไม่ดื่มเหล้า เธอจึงขอตัวออกมา เพื่อเตรียมตัวซ้อมคัดตัวโอลิมปิก ขณะที่เธอซ้อมกระโดดน้ำนั้น เธอทำได้ไม่ดีนัก เพราะเธอยังสัมผัสได้ถึงซูจิน ทำให้เธอไม่มีสมาธิ เมื่อเธอซ้อมเสร็จ ผู้จัดการบอกว่า เธอมีถ่ายโฆษณาของสปอนเซอร์ตัวหนึ่ง ยียองจำใจรับงานถ่ายนี้ หลังจากวันนั้น ตำรวจได้นำกระเป๋าที่พบในที่เกิดเหตุมามอบให้ยียอง ยียองบอกว่ากระเป๋าของซูจิน ตำรวจจึงให้กระเป๋าใบนี้กับยียองไป เมื่อยียองเปิดกระเป๋าออกมา เธอจึงค้นของในกระเป๋า ทำให้พบไดอารี่และนามบัตรของร้านขายสัตว์น้ำ ในตอนนั้นเอง แมงกะพรุนที่ซูจินเลี้ยงไว้ตายพอดี เธอจึงนำแมงกะพรุนตัวที่ตายไปให้ร้านขายอาหารปลาดู เจ้าของร้านบอกว่า แมงกะพรุนที่เพื่อนเธอซื้อไป ไม่สามารถเลี้ยงในตู้เดียวกันได้ เพราะจะทำให้อีกตัวตายได้จากสารที่ออกมา เธอจึงคิดได้ว่า หรือซูจินอยากกำจัดเธอ เพราะทั้งสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ วันต่อมาขณะที่ยียองดูข่าว เธอเห็นข่าวร้านขายสัตว์น้ำที่เธอไปเมื่อคืน ถูกตำรวจจับ เพราะเจ้าของร้านแอบขายยาต้องห้าม ทำให้เธอนึกถึงยาที่เธอคิดว่าซูจินอาจกินจริงๆ เธอจึงหายาดังกล่าวทั่วห้อง จนเจอยาต้องห้ามใต้เตียง เมื่อเธอคิดได้ว่าซูจินอิจฉาเธอแน่ๆ หลังจากวันนั้นยียองสามารถซ้อมได้ดี จนโค้ชและรุ่นน้องต่างชื่นชมในฝีมือของเธอ ก่อนถึงวันแข่งคัดเลือก ยียองไปถ่ายโฆษณาตามที่ได้รับมอบหมาย ขณะที่เธอจะกระโดดน้ำลงไปนั้น เธอรู้สึกประหม่ามาก จนผู้กำกับเห็นรุ่นน้องในทีมของยียอง เขาจึงขอให้โชอา รุ่นน้องของยียองมาเป็นตัวแสดงแทน ซึ่งโชอาทำได้ดีมาก เมื่อถึงวันคัดตัวเพื่อลงแข่งโอลิมปิก ยียองเตรียมพร้อมที่จะกระโดดน้ำ แต่ยียองประหม่ามาก จนเธอได้คะแนนไม่ดี ซึ่งคนที่คะแนนตามหลังมาติดๆคือ โชอา รุ่นน้องของเธอเอง เมื่อเสร็จการคัดเลือกตัวในช่วงเช้า ยียองจึงไปพัก ซึ่งผู้คนต่างพูดจาซุบซิบที่เห็นฟอร์มของยียองไม่ดี ยียองเดินไปห้องห้องหนึ่ง ซึ่งโค้ชได้ตามตัวเธอไปด้วย เมื่อโค้ชเรียกเธอ โค้ชเห็นว่าเธอกำลังกินยาต้องห้าม โค้ชจึงรีบห้าม และบอกให้เธออย่ากิน ยังมีทางออกอื่น แต่ยียองไม่ฟัง โค้ชจึงดึงมือเธอไม่ให้กิน ยียองจึงผลักโค้ชจนโค้ชล้มหัวฟาดพื้นเลือดนอง หลังจากนั้นเธอออกไปนอกอาคาร และพบกับผู้จัดการกำลังคุยกับโชอา เธอแค้นผู้จัดการมากที่ไปติดต่อกับโชอา ขณะที่เธอนั่งในรถ โดยมีผู้จัดการนั่งอยู่ข้างๆ เธอโมโหมาก ขับรถลงหน้าผาไป แต่เธอสามารถรอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้น เธอจึงไปจัดการกับโชอา โดยการกดหัวให้โชอาจมน้ำ โชอาจึงเสียชีวิตลงไป หลังจากนั้น ตำรวจเดินทางมาพบตัวยียอง เพื่อนำเธอไปโรงพยาบาลไปดูศพของซูจิน เพื่อชี้ตัวว่าใช่ซูจินหรือไม่ เมื่อยียองพบตัวซูจิน เธอจึงร้องไห้เสียใจถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังไม่ค่อยสนุกครับ ในเรื่องหลังๆดูวกวนงงมาก และนักแสดงแสดงได้ดีครับ ฉากกระโดดน้ำสูงหลายเมตร ถือว่าใจกล้ามากๆ ใครชอบหนังเกาหลีลองชมดูครับ แต่ส่วนตัวหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยสนุกเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ